ลงทุนนิยมวันนี้นะคะเฟิร์นจะพามารีวิวแอปพลิเคชัน Get Gold นะคะซึ่งเป็นแอปลงทุนใหม่ล่าสุดจากทาง YLG ค่ะแอปพลิเคชันนี้สามารถลงทุนได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนสายไหน สายเทรดสายสะสม สายออมแบบ DCA ที่สำคัญเริ่มต้นแค่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ Get Gold จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันลงทุนทองคำใหม่ล่าสุดจากทาง YLG ค่ะ YLG พูดชื่อไปเชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยกันดีนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้นำด้านการลงทุนในทองคำในประเทศไทยค่ะเป็นผู้ผลิตผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ส่งออกทองคำรายใหญ่ที่สำคัญนะคะเขามีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำมาแล้วถึงกว่า 30 ปีด้วยกัน ส่วนแอปพลิเคชัน Get Gold นะคะต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวเลยค่ะที่สามารถลงทุนได้ด้วยเงินขั้นต่ำ100 บาทที่สำคัญเป็นเจ้าเดียวที่สามารถซื้อทองคำแบบ 99.99% ซึ่งเป็นทองคำมาตรฐานสากลได้อีกด้วยค่ะ มาดูจุดเด่นกันดีกว่านะคะว่าแอปพลิเคชัน Get Gold มีจุดเด่นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะคือเป็นแอปพลิเคชันครบจบในที่เดียวเลยนะคะสามารถเทรดก็ได้สามารถออมทองก็ได้ขั้นต่ำอย่างที่บอกไว้คือ 100 บาท แล้วก็เหมาะกับทั้งนักลงทุนรายย่อยรายกลางและรายใหญ่เพราะว่าสูงสุดลงทุนได้ถึง 80 ล้านบาทค่ะ 2 ก็คือซื้อขายทองคำได้แบบราคา Real Time Gold Spot เลยนะคะตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ จุดเด่นที่ 3 นะคะคือสามารถแลกรับทองคำได้ทันทีถ้าสะสมครบ 1 กรัมนะคะแล้วก็ที่สำคัญสามารถเลือกรับได้ทั้ง 2 แบบเลยแบบ 96.5% ที่เป็นพิมพ์นิยมของคนไทยก็ได้ หรือว่าจะเป็น 99.99% ที่เป็นพิมพ์นิยมของสากลก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการรับนั้นก็ทำได้หลายรูปแบบนะคะ 1 ก็คือสามารถให้เขาส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ 2 ก็คือไปรับได้ที่สาขาของ YLG ทุกสาขาด้วยตัวเองนะคะ หรือใครบอกว่าไม่อยากรับเป็นทองคำจริงๆ แค่อยากทำกำไรก็สามารถขายทำกำไรได้เช่นกันค่ะ จุดเด่นที่ 4 นะคะก็คือ Get Gold เหมือนเป็นกระเป๋าพักเงินไปในตัวค่ะ เพราะว่าเราสามารถโอนเงินจากเงินสดของเรานะคะ หรือว่าจากบัตรเครดิตของเราเนี่ยเข้ามาไว้ที่ Get Gold ก่อน แล้วก็ค่อยทำการซื้อขายไม่จำเป็นต้องซื้อขายด้วยเงินทั้งหมดในครั้งเดียวนะคะ อย่างเช่นโอนเงินมา 5,000 บาท แต่ว่าเราอยากจะซื้อครั้งละ 100 บาท 1,000 บาทก็ค่อยๆทยอยซื้อก็ได้ ที่เหลือก็เก็บไว้ในการซื้อครั้งต่อไปได้เช่นเดียวกันค่ะ จุดเด่นที่ 5 นะคะคือสามารถออกแบบโปรแกรมการลงทุนทองคำในแบบของตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีวิธีการลงทุนไม่เหมือนกัน บางคนชอบค่อยๆสะสมตอนตลาดขาลง บางคนชอบ DCA แบบสม่ำเสมอ หรือบางคนก็ชอบเก็งกำไรในทองคำทำได้เลยนะคะ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง สะดวกสบายปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ทีนี้นะคะเฟิร์นจะพาไปดูวิธีการเปิดบัญชี Get Gold นะคะทำตามง่ายๆ 4 สเต็ปเท่านั้นเองค่ะ สเต็ปแรกนะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน App Store หรือว่า Play Store นะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Get Gold ค่ะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะก็สามารถเลือกเข้าสู่ระบบหรือว่าเลือกสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นลูกค้ารายใหม่ก็ได้ค่ะซึ่งสามารถเข้าไปสมัครผ่านเว็บไซต์ www.ylgoldsaving.com ได้เหมือนกันนะคะซึ่งเมื่อเราเข้ามาหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Get Gold นะคะก็จะสามารถดูราคาทองคำแบบ Real Time ได้ที่หน้าแอปนี้เลยค่ะดูได้ตั้งแต่หน้าแรกก่อนสมัครเลยนะคะจะได้รู้ทิศทางราคาทองคำทั้ง 96.5% แล้วก็ 99.99% ค่ะ step ที่2นะคะคือเตรียมเอกสารสำคัญเพื่อลงทะเบียนค่ะก็มีรูปถ่ายบัตรประชาชนรูปถ่ายคู่กับบัตรประชาชนแบบเซลฟี่แล้วก็หน้าสมุดเงินฝากค่ะ step ที่3นะคะคือการกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยันตัวตนในการสมัครเปิดบัญชีอย่างเช่นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอีเมลเป็นต้นค่ะและ step สุดท้ายนะคะก็คือกำหนด username กับ password รวมถึงรหัส PIN จากนั้นก็เข้าไปยืนยันการสมัครผ่านทางอีเมลของคุณเองหลังจากนั้นนะคะเข้าสู่ระบบเริ่มต้นซื้อขายทองคำกับแอปพลิเคชัน Get Gold ได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะถ้าเราอยากจะเติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชัน Get Gold เพื่อเริ่มทำการซื้อขายทองคำก็สามารถทำได้เลยนะคะวิธีการค่ะพอเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะเราก็เข้าสู่ระบบนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งหลังจากที่เฟิร์นเข้าไปปุ๊บเนี่ยหน้าแรกที่เห็นก็จะเป็นหน้านี้เลยนะคะเป็นหน้าราคาทองคำแบบเรียลไทม์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น 96.5% นะคะหรือว่าถ้าเราอยากดูแบบ 99.99% ก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้เดี๋ยวเราเอาในส่วนของการฝากเงินก่อนนะคะเข้าไปที่ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เข้าไปดูตรงถุงเงินค่ะบัญชีออมทองนะคะเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะตอนนี้เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ตอนนี้เฟิร์นไม่มีเลยนะคะทีนี้ถ้าเฟิร์นอยากจะเติมเงินเข้าไปสักประมาณ 5,000 บาทนะคะเราก็คลิกไปที่ฝากเงินนะคะซึ่งเราก็สามารถใส่ตัวเลขเงินที่เราต้องการใส่เข้าไปไว้ตรงนี้ได้นะคะกดไปเลย 5,000 บาทนะคะซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะฝากเงินเข้าไปในวิธีไหนนะคะเราก็ไปเลือกแบบ QR code ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะซึ่ง QR code นะคะพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่พินเข้าไปตรงนี้นะคะที่เรากรอกไปตั้งแต่วันสมัครนะคะถ้าจำได้เนี่ยเราก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะคะเราก็กดชำระเงินค่ะเขาก็จะขึ้น QR code มาให้แบบนี้เลยนะคะวิธีการก็คือเราก็กดบันทึก QR code นี้เอาไว้แล้วก็ไปโอนเงินผ่าน Mobile Banking นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะไปโอนเงินผ่าน Mobile Banking ก่อนแล้วก็กลับมาเช็คอีกทีว่าเงินเข้ามาใน Get Gold แล้วหรือยังค่ะเฟิร์นโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะเงินก็จะเข้าไปในบัญชี Get Gold ทันที 5,000 บาทแบบนี้เลยนะคะเข้ามาแบบ Real Time เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็สามารถซื้อขายทองคำได้ทันทีนะคะซึ่งถ้าใครอยากซื้อขายแบบรายครั้งเนี่ยเริ่มต้น 100 บาทแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อขายแบบ DCA นะคะต้องเริ่มต้นขั้นต่ำ 1,000 บาทต่อเดือนเดี๋ยวเฟิร์นทำให้ดู 2 วิธีเลยนะคะมาดูวิธีแรกกันก่อนคือการซื้อขายแบบรายครั้งนะคะกดไปที่ตรงนี้นะคะรูปมือที่รองทองคำอยู่นะคะเพราะว่ามือกำลัง จะรับทองคำมาอยู่กับมือเรานั่นเองนะคะ ดูตรงนี้แล้วจะเห็นนะคะว่าเขาจะมี 2 ช่องทางให้เลือก คือการซื้อขายแบบรายวันฝั่งซ้ายมือกับการออมทองรายเดือนฝั่งขวามือนะคะ การซื้อขายรายวันก็มีให้เลือกอีก 2 แบบค่ะ ก็คือแบบทองคำ 96.5% ซึ่งคนไทยก็คุ้นเคยกันดี หรือทองคำ 99.99% หรือว่า 49 นะคะ ซึ่งเป็นทองคำมาตรฐานสากลเลือกได้ทั้ง 2 แบบเลยนะคะ สมมติในวันนี้เนี่ยคุณอยากเลือกแบบ 96.5% วิธีการจำไว้นะคะ เรากดไปที่ราคาที่เราจะซื้อก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าเราจะทำการซื้อทองคำนะคะ ปัจจุบัน 32,090 บาท หลังจากนั้น step ที่2นะคะ ให้มาดูว่าเราอยากจะซื้อจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเราใส่ได้ 2 แบบเลยค่ะ จะใส่เป็นจำนวนเงินก็ได้ เช่นขั้นต่ำ100 บาทนะคะ เขาก็จะคิดคำนวณมาให้เลยนะคะ ว่าเราจะได้ทองคำประมาณ 0.047503 กรัมนะคะ หรือถ้าใครบอกว่าไม่อยากใส่เป็นจำนวนเงิน อยากใส่เป็นน้ำหนักของทองคำก็ได้เช่นกันนะคะ เช่นเรามาใส่ตัวเลขตรงนี้นะคะ เป็นทองคำสัก 1 กรัมนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเราต้องจ่ายเงินซื้อทองคำราคา 1 กรัมเนี่ยประมาณ 2,105 บาทแบบนี้เป็นต้นก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าจ่ายเงินเท่านี้ได้ทองคำมาเท่าไหร่นะทีนี้เฟิร์นอยากลองแบบจำนวนน้อยๆก่อนนะคะ เลยลองซื้อ 100 บาทนะคะ ให้คุณผู้ชมดูว่าเอ้ย 100 บาทก็เป็นเจ้าของทองคำได้แล้วจริงๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กดยืนยันค่ะ แล้วก็เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะชำระเงินแบบไหนนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะโอนเงินไว้แล้วเราก็สามารถเลือกบัญชีเงินสดได้นะคะ อย่างเฟิร์นตอนนี้โอนเข้าไป 5,000 บาท เขาก็จะเขียนไว้ชัดเลยว่าเรามีอยู่ 5,000 บาท ก็สามารถซื้อทองคำ100 บาทได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พินเข้าไป แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ ยืนยันส่งรายการซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นราคาทองคำที่เฟิร์นซื้อในวันนี้นะคะ ราคา 100 บาทค่ะ ในวันที่ทองคำเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 32,000 บาทโดยประมาณนะคะ เห็นไหมคะกำไรขาดทุนขึ้นแบบเรียลไทม์เลย คือราคาเนี่ยขึ้นลงแบบเรียลไทม์จริงๆ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะแต่ไม่พอค่ะ บางคนบอกว่าเอ้ย ซื้อแบบเป็นครั้งครั้งแบบนี้อาจจะไม่ใช่แนวนะคะ ดูเสี่ยงเกินไป ดูเก็งกำไรเกินไปหรือเปล่า เราไม่ใช่สายเทรด เราสายสะสม อยากจะค่อยๆ ลงทุนแบบ DCA ต่อเนื่องไปยาวๆ ทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะกลับไปที่หน้านี้ก็ได้นะคะ ไปดูออมทองรายเดือนกันค่ะ ออมทองรายเดือนเนี่ยนะคะ ก็มีให้เลือก 2 แบบเหมือนกันค่ะ ก็คือแบบ 96.5% หรือว่า 99.99% นะคะ ในที่นี้เฟิร์นจะลองเลือกแบบ 99.99% ดูก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เงินที่เราอยากจะออมเข้าไป ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยขั้นต่ำคือ 1,000 บาทนะคะ ก็ใส่ขั้นต่ำไปก่อนเลยหลังจากนั้นค่ะกำหนดวันที่เราเนี่ยอยากจะให้เขาตัดเงินเราว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ของทุกๆเดือนนะคะ สมมติเฟิร์นกำหนดเป็นวันที่ 1 ของทุกๆเดือนนะคะเราก็จะให้บัญชีที่ตัดเป็นบัญชีไหนซึ่งตอนที่เราสมัครแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีการกรอกตัวเลขที่บัญชีแล้วก็ส่ง book bank ไปอยู่แล้วนะคะเฟิร์นก็มีลงไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะก็สามารถคลิกเลือกบัญชีที่เราต้องการให้เขาตัดเงินได้เลยและสุดท้ายค่ะก็ใส่ PIN เข้าไปก็สามารถส่งคำสั่งได้เช่นกันนะคะ กดยืนยันปุ๊บ ทำรายการออมทองรายเดือนสำเร็จแล้วหลังจากเรารู้วิธีในการซื้อทองคำไปแล้วนะคะซึ่งแบบรายครั้งเนี่ยสามารถซื้อได้วันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะคะส่วนออมทองรายเดือนนะคะเราจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่เราจะปรับเปลี่ยนแผนหรือว่าปรับเปลี่ยนวงเงินในอนาคตก็สามารถทำได้ไม่ได้ฟิกซ์ตายตัวไว้แต่อย่างใดทีนี้มาดูอีกวิธีกันดีกว่าก็คือการขายทองคำนะคะเมื่อสักครู่เฟิร์นซื้อไปให้เห็นแล้วนะคะว่าเราซื้อทองคำไป100 บาทถูกไหมคะในราคาประมาณสัก 32,000 บาทต่อบาททองคำทีนี้ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะขายอย่างไรนะคะเราเข้าไปที่ Get Gold เหมือนเดิมนะคะพอเข้าไปปุ๊บหน้าหลักเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่าราคาทองคำที่เราซื้อปัจจุบันเนี่ยนะคะกำไรขาดทุนมากน้อยแค่ไหนอย่างเฟิร์นซื้อ100 บาทนะคะก็ขาดทุนไปนิดหนึ่งนะคะประมาณ12 สตางค์ทีนี้ถ้าเราอยากจะขายทองคำนะคะณราคานี้นะคะก็กดไปที่เดิมเลยก็คือการซื้อขายทองคำนะคะไปรับทองคำนะคะมาอยู่ในมือเรานะคะซึ่งถ้าเราจะขายทองคำก็ต้องกดไปที่ราคาขายก็คือตรงสีแดงๆนี้นะคะอย่างตรงนี้เองเฟิร์นซื้อ 96.5% เอาไว้100 บาทถ้าจำได้นะคะเฟิร์นก็จะมาขายค่ะซึ่งก็เลือกได้หลายแบบจะเลือกขายเป็นจำนวนบาทก็ได้จะเลือกขายเป็นน้ำหนักก็ได้กี่กรัมก็ได้นะคะหรือว่าจะขายทั้งหมดที่มีในพอร์ตเลยก็ได้นะคะอย่างเช่นถ้ากรณีนี้เฟิร์นเลือกขายทั้งหมดกดขายปุ๊บนะคะเขาก็จะคำนวณมาให้เลยนะคะว่าขายณราคาเนี่ยเราจะได้มา 99 บาท 86 สตางค์ก็คือขาดทุนไปสัก 14 สตางค์ก็เราเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เองนะคะทีนี้ถ้าเราต้องการทำธุรกรรมนี้ก็สามารถกดพินแล้วก็กดยืนยันได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะเฟิร์นทำการขายทองคำเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้ไม่มีกำไรอยู่ในพอร์ตนะคะแต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเงินของเรามีเท่าไหร่ก็ไปที่บัญชีออมทองคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่าราคาทองคำก็ขึ้นลงตลอดเวลานะคะเพราะว่าตอนนี้เงินในกระเป๋าของเฟิร์นเนี่ยก็เหลือที่ 4,999 บาท 85 สตางค์ก็ลดลงไปตามราคาทองคำที่ขยับตลอด 24 ชั่วโมงนั่นแหละค่ะสรุปนะคะเฟิร์นจะพามาฟัง 9 เหตุผลนะคะว่าทำไมเราควรซื้อขายทองคำกับ Get Gold by YLG ค่ะข้อแรกเลยนะคะเป็นแอปลงทุนทองที่ออกแบบการลงทุนได้ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็สะดวกปลอดภัยมั่นใจได้นะคะ2ก็คือเป็นทองคำระดับคุณภาพมาตรฐานสากล3คือราคาดีค่ะเช็คราคาได้แบบเรียลไทม์เลย4สมัครง่ายอนุมัติไวพร้อมซื้อขายได้ทันทีนะคะ5คือซื้อขายได้ตลอด24ชั่วโมงไม่จำกัดจำนวนครั้ง6คือสะสมทองคำครบ1กรัมก็แลกรับทองจริงได้ 7 คือสะดวกรวดเร็วค่ะ เพราะว่าหักผ่านบัญชีอัตโนมัติ และ 8 ก็คือออมทองเทรดทองได้ในแอปเดียวนะคะ 9 เริ่มต้นซื้อขายเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น แล้วก็ซื้อขายทองได้สูงสุดถึง 80 ล้านบาททีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสะสม อยากจะเทรด อยากจะ DCA ทองคำกับ Get Gold by YLG นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ